เราจะต้องไปแบบถูกต้องตามกฎหมาย จะได้ไม่ต้องไปเป็นผีน้อยนะคะทำแบบสบายใจได้เงินเดือนที่ชัวร์นะคะ แต่ละคนเนี่ยได้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไปเลยค่ะ บางคนก็ได้เยอะถึง สามแสน บาทเลยนะคะ สำหรับคนที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศนะคะ จะต้องเตรียมตัวยังไงเนาะสิ่งแรกเลยที่จะต้องเตรียมนั่นก็คือในเรื่องของความรู้ความสามารถนะคะ เรื่องของฝีมือของเราอะค่ะ คนที่จะไปทำงานต่างประเทศจะต้องมีฝีมือพื้นฐานหลักๆค่ะ จะมีนวดไทย นวดเท้า แล้วก็นวดสปาอโรมานะคะ อันนี้ซึ่งครูแถมคอร์สสปาเท้าให้นะคะเท่ากับเราได้เรียน สี่ คอร์ส แล้วก็จะต้องเตรียมอีกทางหนึ่งนั่นก็คือการสอบยกระดับฝีมือแรงงานนะคะจำเป็นมากๆค่ะสำหรับในต่างประเทศ เพราะว่าเราจะต้องไปแบบถูกต้องตามกฎหมาย จะได้ไม่ต้องไปเป็นผีน้อยนะคะทำแบบสบายใจได้เงินเดือนที่ชัวร์นะคะ รวมถึงเรื่องของสุขภาพค่ะ เราก็จะต้องเตรียมตัวเราให้พร้อมนะคะ เรื่องของสุขภาพร่างกาย แล้วก็เรื่องของบุคลิกด้วยเนาะและรวมถึงเรื่องภาษานะคะ ในระหว่างที่เราใช้เวลาเรียนนะคะสองอาทิตย์ค่ะที่เราเรียนนวดไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำงานในไทย เพื่อที่จะเตรียมเนาะฝีมือหรือว่าประสบการณ์ก่อนที่จะไปเมืองนอกค่ะ เราก็จะต้องไปอยู่ในสถานที่แหล่งท่องเที่ยวเพื่อที่จะได้ฝึกภาษาไปในตัว แล้วก็ควรจะเรียนรู้เรื่องของการใช้ภาษานะคะ เพื่อที่จะได้ไปทำงานต่างประเทศได้แบบสบายใจ แล้วก็คุยกับลูกค้าต่างชาติรู้เรื่องค่ะรายได้สำหรับคนที่ไปทำงานต่างประเทศนะคะ รายได้ตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าครูมีลูกศิษย์นะคะ ที่อยู่ในประเทศนอร์เวย์นะคะ อยู่ในประเทศออสเตรเลียค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แล้วก็อยู่ในทางโซนยุโรปนะคะ ที่ลูกศิษย์บอกกันมานะคะ ก็คือแต่ละคนเนี่ยได้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไปเลยค่ะ บางคนก็ได้เยอะถึง สามแสน บาทเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับความขยันฝีมือของตัวเองด้วยนะคะว่าคนที่เรียนแก้อาการไปนะคะ ในเรื่องของการนวดแก้นิ้วล็อกออฟฟิศซินโดรมนะคะ คอตกหมอนหรือว่าพวกไมเกรนนะคะ ก็สามารถที่จะ up ฝีมือแล้วก็ up รายได้ให้เราได้ด้วยค่ะ